สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะฮะที่หน้าเราเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเรากักตัวนานเกินไปนะ แล้วก็เราอยู่บ้านอย่างเดียวแล้วไม่มีเวลาไปตัดผมไปโกนหนวดไปอะไรเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเนี้ยคิวอาจจะมาถ่าย vlog แบบเดี๋ยวคิวจะไปตัดผม อะไรอย่างเงี้ย
คุณชายเขาไป ตัดผม
แล้วก็โกนหนวดด้วยเพราะว่าวันที่25เนี้ยเรามีไปลง ทะเบียนเรียนเนี่ยทุกคนเดือนพฤศจิกาเนี่ย แต่คลิปนี้จะลงวันไหนก็ไม่รู้นะฮะแต่ก็ติดตามนะฮะไปเราจะไปร้านตัดผมกันก่อน ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะ ลงไป ร้านเรามาถึงร้านแล้วนะฮะแถวบ้านเราเอง เปิดหรือเปล่าครับ คือ ร้านเนี่ยเรามาประมาณ2วันก่อนแล้วเขาไม่เปิดอะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยครับคนตัดของเราฮะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
คือทุกคนคิวอ่ะจะไปลงทะเบียนเรียนไงแล้วเขา
เหรอฮะ
ต้องแบบว่า ตัดผมอะไรอย่างเงี้ยฮะให้เรียบร้อย
อ๋อจะไปเรียนน่ะ
ไม่งั้น จะเปิดเทอมแล้วครับแบบ
อ๋อแต่
นี่นะครับทุกคนทรงผมคิวก่อนตัดก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะออกหนาๆแบบนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวคิวอ่ะก็จะตัดออกหมดเลยนะครับแบบแต่ไม่หัวล้านเหมือนเดิมนะครับทุกคน <laughs> ทุกคนฮะคุณนาเขา
หน้าผากสวย
เปิดเถิกแล้วเมื่อกี้
หน้าผากสวย
<laughs> เป็นคนหน้าผากสูงนะฮะเพราะแต่ว่า
หน้าผากสวย โงเ่เฮงดี
แบบเนี้ยเขาพ่อหนูบอกว่า จะหัวล้านอ่ะ
เอ้า
ในตอนแก่ๆนู่นนะเนี่ยเพราะว่ามันจะขึ้นสูงไปเรื่อยๆ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องสระผมบ่อยๆนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะขอ จัดการตัดผมก่อนนะฮะ จัดการกับตัวเองนั่นแหละ
ขาวหั่นละ
นี่
จ้ะแกะขาว
<laughs> คือติดกิ๊บคือตัดให้เด็กน้อย
เอ้า กันไว้ก่อนนะเนาะกันไว้กันไว้
จะเสร็จแล้ว นี่คนตัดของเรานะฮะ
แต่งหน้าไม่เสร็จเลย เพิ่งซักผ้าเสร็จ
จะเสร็จแล้ว ทุกคนครับ <laughs> ตอนนี้เราตัดเสร็จแล้ว แล้วคือ เราว่าโหคุณป้าเขาตัดดีมากเลยนะฮะ เดี๋ยว คิวอ่ะขึ้นร้านหน้าร้านให้นะครับ เพราะว่าเป็นร้านแถวบ้านเราเอง ชื่อว่าร้านแกะนะฮะ โอเคครับทุกคน คือตอนนี้เราขึ้นรถมาแล้วนะฮะ เพราะว่าป๋าเนี่ยไปซื้อของที่ตลาดนะครับ ไม่ได้นั่งรอเราอยู่ที่ร้าน ก็เดี๋ยวคิวขึ้นหน้าร้านให้นะครับ เป็นแบบนี้ เพราะว่าคุณป้าเขาเนี่ยตัดค่อนข้างที่จะเกลี้ยงดีเลยนะฮะทุกคน มัน <laughs> ดูต่างจากตอนแรกที่เราเจอกัน <laughs> คิวต้องตัด สูงนิดหน่อย เพราะว่าเราเนาะอย่างว่าตรวจระเบียบไง เดี๋ยวถ้าตรวจไม่ผ่านแล้วจะลงทะเบียนเรียนไม่ได้ไง <laughs> ก็เดี๋ยวพอเปิดเทอมไปแล้วก็ค่อย ไม่ตัดสูงขนาดนี้นะครับ เพราะว่า คือยังไงอะตรวจระเบียบเขาต้องเอาแบบมีไม้บรรทัดอะไรอย่างเงี้ยมาวัดไงทุกคน ก็อย่างว่าเนาะ เมตรเซนไม้บรรทัดมันยาวอะ ใช่ไหมป๋าบอกความรู้สึกแล้ว
นี่ตัวอย่างที่ถูกต้อง นะ
มืดนะ
นะตัวอย่างที่ถูกต้องเนี่ย
ต้องส่งนักเรียนหัวเกรียนเงี้ยเหรอ ทำไม่ได้ เคยตัดแล้วตอนม.ต้นอะไรเงี้ยเขาก็ตัดกันทุกคนแหละ ไอ้ทรงนักเรียนหัวเกรียนเนี่ยไม่ไหวทุกคนอย่า หาทำนะฮะอย่าหาทำ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ฮัลโหลทุกคนสวัสดีครับ เราอยู่ที่บ้านแล้วนะฮะก็ ทุกคนตกใจ <laughs> คงตกใจกับการที่เราแบบว่า มาแล้วก็ ผมไม่ได้ตัดนั่นนี่นู่นอะไรอย่างงี้หนึ่งคือเราอะ อยู่บ้านนานเกิน แล้วก็ แบบว่าก็นั่งทำงานใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ยทุกคนไม่ได้ออกไปตัดผมตัดอะไรเลยก็แบบว่า ยังไงอะปล่อยเลยตามเลยแบบเดี๋ยววันที่25อย่างเงี้ยเราก็จะแบบได้ไป ลงทะเบียนเรียนแล้วไงก็เดี๋ยวก็รอไปตัดทีเดียวอะไรทีเดียว <laughs> มันก็เลยแบบกลายเป็นแบบว่าการหมักหมมอะไรอย่างเงี้ยตลอดช่วงระยะเวลาที่แบบว่า อยู่นะฮะประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาคือแบบสิวเราขึ้นแบบสุดๆไปเลยอ่ะคือแบบ <laughs> มันดูแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะดูหมักหมมอ่ะเก็ตป้าแบบหนวดเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้โกนเลยไง ก็ตอนนี้ก็ คาดว่าน่าจะโอเคแล้วนะฮะ สำหรับ ใครที่ตกใจก็ทำใจไว้เพราะว่าคิวอาจจะโผล่มาแบบเนี้ย บ่อยๆหรือบางทีก็อาจจะแบบว่า ถ่ายทั้งคลิปทั้งหน้าตา สภาพแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราขอไปจัดการเคลียร์อย่างอื่นก่อนนะฮะวันนี้เราจะอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยนะครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะออกไปข้างนอกนะครับเราจะไปเอาคอมกับปรินเตอร์ที่เราซ่อมไว้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามีงานที่ต้องทำนะทุกคน แต่ก็ดันเสียซะก่อน <laughs> ก็เลยต้องพุ่งไปร้านคอมแต่เช้าเลยฮะเมื่อเช้านี้ก็คือเอาไปก่อนไปตัดผมนะทุกคนแล้วเราถึงได้ไปตัดผมเนี่ยแล้วมาถ่าย vlog แต่ก็ เดี๋ยวเราจะไปเอากลับมานะก็จะดูว่าใช้ได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ทำงานไปพร้อมกันนะครับ เป็นวันชิวๆเนาะป่าเนาะ ใช่ไหม
เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับทุกคน คิวออกไปข้างนอกมาแล้วก็ไปตลาดนัดมานะครับ นี่นะครับเราได้มีก็คั่วกลิ้งนะฮะแล้วก็เป็นอันนี้หล่นเต้าเจี้ยวนะครับ ส่วนนี้เป็น ต้มเนื้อเปื่อยสุดโปรดปรานของป๋าใช่ไหมครับป๋าส่งเสียงแล้ว
โอเค
ส่วนนี้เป็นเป็ดนะครับป๋าเนี่ยไปแวะร้านประจำนะครับเป็นร้าน
ไอ มันไม่มีนี่มันเหลือแค่นี้เอง
ไหน
ได้แต่คอ
ใช่ฮะได้แต่คอนะครับตูดไม่มีแต่ตูดอร่อยมากบอกเลยชิ้นละ10 บาทนะฮะ อาบุย8 ริ้วที่ป๋าเคยไปรีวิวนะครับติดตามได้ในช่องป๋าปาชิมนะ ก็เดี๋ยวเรามีเมนูสุดพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวทุกคนมารอติดตามดูนะครับ เดี๋ยวก็ขอไปจัดใส่ถ้วยใส่หม้ออะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เนี่ยทุกคนเมนูเซอร์ไพรส์ของเราก็คือกะเพรากบนะครับส่วนนี้เป็นต้มเนื้อเปื่อยที่เรามาใส่หม้อแล้วอุ่นอีกทีนึงส่วนนี้เป็น หล่นปูเต้าเจี้ยวของเราเองนะฮะแล้วก็ คั่วกลิ้งกับ เป็ด เจ้าเก่า นะครับโอเคเดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะ ไฮทุกคนครับ ก็ตอนนี้เราเสร็จกิจกรรมทั้งหมด ทุกอย่างในตอนกลางวันแล้วนะครับก็เหลือแค่ ตอนกลางคืนคิวอ่ะกำลังจะต่อโน้ตบุ๊กแล้วก็ จะปริ้น งานนะฮะก็ คือ วันนี้เราแบบว่า รู้สึกแบบ ค่อนข้างที่จะล้าร่างกายนิดนึงนะฮะ เพราะแบบว่าเหมือนหนึ่งแบบเราไปหลายที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ คือมันก็ไม่ได้หลายที่ขนาดนั้นอะแต่แบบ ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย วนวกวนวกวนอะไรอย่างเงี้ย แบบไปซ้ำไปซ้ำมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเหนื่อย นะครับ ก็เดี๋ยว ทุกคนนั่งดูคิวทำงานไปแป๊บนึงแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาจากลากันนะครับ แล้วก็อีกแป๊บเดียวมันจะครบ1วันแล้วนะ ทำงานเสร็จแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ ก็สำหรับ <laughs> ทรงผมใหม่นะฮะ ก็ ความแตกต่างอะทุกคนมัน ค่อนข้างที่จะ กินใจเราอยู่พอสมควร <laughs> เรารู้สึกแบบว่า มันเหมือนกับ ได้เป็น ตัวเราคนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เวลาตัดผมแล้วก็โกนหนวดออก ก็ทุกคนเห็นคงเห็นแล้วล่ะเนาะ ต้นคลิปเราก็แบบว่า น่าจะมีคนน่าตกใจหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่ว่าเราเองก็ตกใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> ตกใจตัวเอง <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นรูประหว่างแบบก่อนตัดให้อะ แล้วก็อันนี้คือ หลังตัด <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับ <laughs> vlog สำหรับการเข้าร้านตัดผมแล้วก็มานั่ง วุ่นวายกับชีวิตของเราทั้งวันเลยนะฮะ ก็ทำให้รู้ว่า วันหนึ่งชีวิตคิวก็ไม่ได้แบบ เงียบสงบเท่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเท่าไหร่นะครับ จะทำงานเครื่องปริ้นก็เสีย คอมก็เสีย ก็ต้องวิ่งไปนั่นไปนี่นะครับ ก็ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็ กดติดตามด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป ก่อนใครๆนะฮะ ชีซอนแฮจิกาซอคัมซามิดา ไว้เจอกันนะครับ